สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องสุภกิน Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูผลการจับสลากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2021 ที่ประเทศฟิลิปปินส์กันนะครับ สายแรกครับมีเจ้าภาพฟิลิปปินส์คาซัคสถาน ไต้หวัน อุซเบกิสถาน สาย B ครับมีไทย เกาหลีใต้ อิหร่าน ออสเตรเลีย จะขาด 2 ทีมใหญ่ จีนกับญี่ปุ่นเขาได้ถอนตัวเป็นที่เรียบร้อยทีมชาติไทยมีโอกาสคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 3 ได้เลยครับ ได้ค่ะระหว่างวันที่ 29 สิงหาถึง 5 กันยายน 2564 นะครับ ช่อง PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดทีมชาติไทยนะครับ นี่ครับ สายของเรามีอยู่แค่ 8 ทีมนะครับที่จะเห็นวอลเลย์บอลหญิง ต่อไปไปดูวอลเลย์บอลชายบ้างครับ นี่ครับ กลุ่ม A ครับ ญี่ปุ่น อินเดีย กาตาร์ บาห์เรน กลุ่ม B ครับ อิหร่าน ปากีสถาน ทีมชาติไทยและฮ่องกงจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย มีครับ ทีมชาติไทยเราอยู่สายที่2นะครับถือว่าถ่ายที่หนักเหมือนกันนะครับ มีทั้งเต็งหนึ่งอย่างอิหร่านด้วยนะครับ ปากีสถานนี่ก็หนักฮ่องกงด้วยครับ กลุ่ม C ครับออสเตรเลีย จีนศรีลังกา คูเวต กลุ่ม D ครับ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ซาอุดิอาระเบีย คาซัคสถาน ช่อง PPTV HD 36 ก็ถ่ายทอดสดนะครับ จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 กันยายน 2564 นะครับ ขึ้นภาพมาเป็น 19 ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องของเรานะครับไม่มีอะไรแล้วฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยและต่างประเทศจะมาอัปเดตให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ